สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทรปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า มือปืนรับเชิญ ตอนที่2ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เบนซ์190 สีงาช้างคันนั้น คลานเอื่อยๆออกไปจากโรงแรมสีสหาย และเลี้ยวขวามือมาตามถนนสุขุมวิท นายดำริและคนขับรถของเขาหารู้ไหมว่า มีเก๋งดำคันหนึ่ง ซึ่งเป็นรถอเมริกาแบบเก่าประมาณ10ปีมาแล้ว แล่นติดตามมาในระยะกระชั้นชิด มนุษย์เราทุกคนไม่อาจจะหนีความตายไปพ้นได้ และไม่มีใครที่จะรู้ว่า วันตายของตนนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ ขณะที่นายดำริกำลังจุดบุหรี่สูบด้วยเครื่องขีดไฟแก๊สของเขา เก๋งดำก็แซงปราดขึ้นมาแล่นเคียงคู่ ซึ่งตอนนี้ถนนกำลังว่างเปล่า ขับแซงกันได้ตามสบาย ชายร่างใหญ่คนหนึ่งนั่งอยู่ตอนหลังรถตามลำพัง ได้ยกปืนยิงเร็วขึ้น ยื่นปากกระบอกปืนออกมานอกหน้าต่างรถ แล้วรัวกระสุนเข้าใส่นายดำริทันที เสียงกระสุนปืนยิงเร็วแผดคำรามลั่นประมาณ10นัด ตัวถังรถเบนซ์ของนายดำริทะลุปรุพรุนไปหลายแห่ง กระสุน2นัดถูกหน้าอกนายดำรินัดหนึ่ง และอีกนัดหนึ่งถูกศีรษะ ทำให้นายดำริฟุบลงไปกับเบาะที่นั่งตอนหลังรถและสิ้นใจตายทันที คนขับรถของเขาแคล้วคลาดความตายอย่างหวุดหวิด แต่ความตกใจทำให้คนขับรถขับรถแล่นข้ามเกาะกลางถนนพุ่งเข้าชนรถแท็กซี่ดัตสันคันหนึ่งเสียงดังโครม เก๋งดำใช้ความเร็วเต็มที่หลบหนีไปจากที่เกิดเหตุ และเลี้ยวขวาข้ามถนนสุขุมวิทเข้าไปในถนนซอยแห่งหนึ่งอย่างรวดเร็ว นายดำริต้องจบชีวิตจากมือปืนผู้อุกอาจ ห่างจากหน้าโรงแรมสี่สหายประมาณ100เมตรเศษ ดังนั้น ภายในเวลาไม่ถึง5นาที คณะพรรคสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึก ต่างก็ทราบข่าวว่า นายดำริเทพาดิเทพ ถูกสังหารโหด ด้วยปืนยิงเร็วบนรถของเขา ใกล้ๆกับโรงแรมสี่สหาย นายทวนทยาพงศ์ผู้จัดการโรงแรมเป็นผู้รายงานให้สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกทราบ มือปืนมันทนงองอาจถึงอย่างนี้เชียวเหรอ เสียงวนกล่าวกับเพื่อนเกลอของเขาต่อหน้าผู้จัดการโรงแรม ครับ อยู่ข้างจะอุกอาจมาก นายทวนพูดนอบน้อม กลางวันแสกๆบนถนนหลวง มันทำราวกับว่าบ้านเมืองไม่มีขือมีแปร นิกรพูดเสริมขึ้น ก็กันบอกแล้ว เรื่องบูเรื่องฆ่ากันยิงกันแบบเจมส์บอนด์เจมส์เผือก เสือพิฆาตสิงห์สมิงริงโก้ หรือที่เกี่ยวกับเพชฌฆาตทั้งหลาย ตำรวจเขาไม่ยุ่ง กันดูหนังแบบนี้มาตั้งโกดเรื่องแล้ว ศาสตราจารย์ดิเรกจุปาก ก็นั่นมันหนัง เถอะนา หนังหรือเรื่องจริงก็เหมือนกัน ในชั่วโมงเดียวกันนั้นเองพันตำรวจตรีในเครื่องแบบคนหนึ่งก็รุดมาพบกับสี่สหายและเจ้าคุณปัจจนึกที่โรงแรมสี่สหาย เขาคือพันตำรวจตรีสวัสดิ์สรายุทธ สารวัตรปกครองเจ้าของท้องที่ ซึ่งรู้จักคุ้นเคยกับสี่สหายและท่านเจ้าคุณเป็นอย่างดี ผู้การคงจะทราบแล้วนะครับว่า นายดำริเทพาดีเทพถูกคนร้ายยิงตายด้วยปืนกลมือเมื่อตอน 14 นาฬิกานี้ สารวัตรปกครองกล่าวกับเสียงหวนอย่างนอบน้อม ผมจำเป็นต้องมารบกวนผู้การ ก็เนื่องจากคนรถของนายดำริบอกว่า นายดำริมีธุระมาหาผู้การที่นี่ ขากลับพอออกไปพ้นโรงแรมได้ประมาณ 3-4 เสาไฟฟ้า เก๋งดำก็ขับแซงขึ้นมา แล้วมือปืนก็ยิงคุณดำริด้วยปืนยิงเร็วจากเก๋งดำคันนั้น อาเสี่ยยิ้มเล็กน้อย ครับครับ พวกบอยเขาวิ่งออกไปดูหลังจากเสียงปืนยิงเร็วดังขึ้นหนึ่งชุด หลังจากนั้น ผู้จัดการโรงแรมเขาก็กระหืดกระหอบมาบอกเราว่า คุณดำริถูกยิงตาย พันตำรวจตรีสวัสดิ์มองดูเสียงหวนอย่างเกรงใจ กรุณาบอกผมได้ไหมครับว่า คุณดำริมาหาผู้การเรื่องอะไร หรือมาเยือนในฐานที่รู้จักคุ้นเคยกัน เปล่าครับ เขากับผมเพิ่งรู้จักกันวันนี้ เขามาหาผมเพราะเขาอยากจะซื้อหุ้นโรงแรมครับสารวัตร เขารู้ดีว่า ธุรกิจโรงแรมของเรามีผลกำไรปีละหลายล้าน ถ้าหากว่าหุ้นส่วนคนใดจะขายหุ้นให้เขา ถึงแม้จะมีราคาแพงเขาก็จะรับซื้อไว้ นิกรพูดเสริมขึ้น หุ้นของโรงแรมเนี่ยไม่มีการขายครับ เพราะพวกเราเท่านั้นที่เข้าหุ้นกัน และจดทะเบียนเป็นบริษัทจำกัด กิมหงวนเขามีหุ้นมากกว่าเพื่อน เขาก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ และพวกเราได้ช่วยกันบริหารโรงแรมนี้ตลอดมา การทำโรงแรมดีกว่าโรงเรียนครับสารวัตร แล้วก็ดีกว่าโรงเหล้าหรือโรงรถด้วย สารวัตรลองมานอนพักห้องเดลุกซ์ของเราสักคืนหนึ่ง รับรองว่าจะมีความสุขเหมือนอยู่ในสวรรค์ เสียงสเตอริโอจะกล่อมสารวัตรกับคุณนายให้มีชีวิตชีวาขึ้น เป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้น เครื่องปรับอากาศจะช่วยให้เย็นสบายตลอดเวลา เชิญสิครับ ห้องเดลุกซ์วันละ400 บาท ผมลดให้ 25% สำหรับสารวัตร ถ้าไม่อยากพาคุณนายที่บ้านมาพักผ่อน พาอนุของสารวัตรมาพักก็ได้ พันตำรวจตรีสวัสดิ์ยิ้มแห้งๆ ขอบคุณครับ ผมไม่มีอนุหรอกครับผู้การ ขืนมีเมียผมก็คงเอาผมตาย นิกรหัวเราะ <laughs> เป็นตำรวจไงกลัวเมียล่ะครับ โธ่ผู้การก็ ต่อให้เป็นอธิบดีหรือเป็นรัฐมนตรีก็กลัวเมียทั้งนั้นแหละครับ ท่านนายพลข้างบ้านผมมีทหารอยู่ในบังคับบัญชาถึง4 กองพัน ท่านเข้มแข็งที่สุด เสียงดังเหมือนฟ้าผ่า แต่พอพูดกับคุณนายของท่าน เสียงเหมือนแมลงวีท่าทางจ๋องๆน่าสงสาร ผิดกว่าตอนที่นายทหารมาหาท่านเอะอะเปิ๊บป๊าบลั่น เสียงหัวเราะดังขึ้นอย่างครื้นเครง การสอบสวนของสารวัตรปกครองได้ความว่า นายดำริมาหากิมหงวนเพื่อทาบทามขอซื้อหุ้นของโรงแรมสี่สหาย เมื่อไม่มีหุ้นจะขายให้ นายดำริก็ขอความเห็นเกี่ยวกับธุรกิจการค้า โดยเฉพาะในเรื่องการจำหน่ายยารักษาโรค พันตำรวจตรีสวัสดิ์ได้บันทึกย่อๆลงไปในสมุดโน้ตของเขาแล้วก็ลากลับไป คณะพรรคสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกได้ปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับเรื่องที่นายดำริถูกสังหารโหดบนรถเก๋งของเขา เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวขึ้นอย่างเป็นงานเป็นการ ไม่มีปัญหาอะไรอีก มือปืนที่ฆ่านายดำริ จะต้องเป็นมือปืนของเสี่ยหมงอย่างไม่ต้องสงสัย พลตรีพลเห็นพ้องด้วย ถูกแล้วครับคุณอา คุณดำริอาจจะพูดเรื่องนี้ให้เพื่อนสนิทบางคนได้รู้ว่า เขาจะมาเชิญเราไปฆ่าเสี่ยหมง เมื่อเสี่ยหมงรู้เรื่องก็ส่งคนมาฆ่าคุณดำริซะก่อน นายพลดิเรกกล่าวขึ้นทันที ออร่ายออร่าย น่าสงสารคุณดำริมาก เท่าที่เขาคุยกับเรา เขาบอกเราว่า เขามีลูกตั้ง5 คน ถึงแม้เขาจะมีฐานะดี แต่เมื่อเขาต้องสิ้นชีวิตอย่างกระทันหันเช่นนี้ ลูกเมียเขาก็คงเดือดร้อนไม่น้อย อาเสียขบกรามกรอด เขานิ่งอึ้งไปนานจึงหันมาพูดกับนิกรอย่างเป็นงานเป็นการ อีกร เราได้ตกลงรับปากกับคุณดำริแล้วว่า เราจะเป็นมือปืนรับเชิญฆ่าเสียหมง เมื่อคุณดำริถูกยิงตาย เราจะเลิกล้มความคิดนี้หรือยังไง นิกรเค้นหัวเราะเก๊กหน้าให้ดุดุเพื่อให้สมกับที่เขาเป็นดาวร้ายจำพวกเพชฌฆาตหรือเสือสิงในภาพยนตร์ เลิกไม่ได้ แกกับกันจะต้องร่วมมือร่วมตีนกันต่อไปเพื่อส่งเสียหมงไปให้ยมบาล เสียงวนยิ้มแค้นๆดีมากไอ้กร เราต้องฆ่าเสียหมงให้ได้ ฆ่าเพราะเขาเป็นฆาตกรโหด สร้างความมั่งมีจากชีวิตของคนไข้ที่ซื้อยาปลอมกิน แล้วก็เราจะฆ่าเพื่อแก้แค้นแทนคุณดำริ พลมองดูหน้าเพื่อนเกลอทั้งสองแล้วกล่าวว่า กันไม่เข้าใจเลย ที่แกสองคนอยู่ดีๆไม่ว่าดีหาเรื่องเข้าคุก เสียงหวนตวาดแวด ช่างกู อยู่นอกคุกมานานแล้วลองย้ายบ้านเข้าไปอยู่ในคุกบ้าง พลอดหัวเราะไม่ได้ <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจแกเหอะ บอกให้รู้ซะก่อนนะโว้ย ถ้าแกกับไอ้กรติดคุก กันไม่ไปเยี่ยมหรอก นิกรว่า ไม่จำเป็นต้องไปเยี่ยม เพราะกันไม่ใช่พ่อแก และแกก็ไม่ใช่ลูกชายของกัน อยู่ในคุกมีอาหารการกินพร้อม อาหารเช้าไข่ดาวหมูแฮมหรือสเต็ก กลางวันขนมจีบซาลาเปาและเครื่องน้ำชาสารพัด บ่ายน้ำชาแซนด์วิชหรือฮอทดอก ค่ำอาหารจีน และตอน 3 ทุ่มครึ่งข้าวต้มกุ้งตบท้ายด้วยไอศครีมหรือกาแฟอีกแก้ว นายพลดิเรกหัวเราะฮือฮือ นักโทษนะเหรอกินอย่างเงี้ย ผู้บัญชาการเรือนจำเว้ยไม่ใช่นักโทษ เจ้าคุณปัจจนึกกับพลและศาสตราจารย์ดิเรก ต่างทำงานที่ค้างค้างอยู่ต่อไป ส่วนนิกรกับอาเซียปรึกษาหารือกันเงียบๆวางแผนที่จะยิงในหมงหรือเสี่ยหมงนักผลิตยาปลอมคนสำคัญ ปืนคู่มือของมือปืนรับเชิญคือนิกรกับเสี่ยงหวนของเราเป็นปืนเล็กยาวพิเศษสุด ปากกระบอกติดที่เก็บเสียง มีกล้องเล็งบนลำกล้องและมีเส้นกากบาทเพื่อช่วยให้การเล็งเป้าหมายแน่นอนแม่นยำไม่ผิดพลาด ระยะ 150 เมตรลงมาจะยิงถูกทุกนัด ซึ่งเสียงปืนจะดังเท่ากับเปิดจุกแชมเปญเท่านั้นเองหรือดังกว่าเพียงเล็กน้อย การซ้อมยิงได้กระทำที่หลังบ้านพัชราภรณ์ในตอนเย็นวันนั้น ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์ พลกับศาสตราจารย์ดิเรกและเจ้าคุณปัจจนึกไปเที่ยวบางแสน คุณหญิงวาดกับสี่นางและลูกชายของสี่สหายไปพักผ่อนที่บ้านพักตากอากาศหัวหิน3วัน คือวันที่ 12 ถึง 14 เมษายน พาสาวใช้ไปด้วย2คน ใช้รถยนต์ถึง3คันเดินทางไปหัวหิน ประภาขับเบนซ์เก๋งของหล่อน นวลละออขับรถคาดิแลก นายสมานขับรถตรวจการเชฟโรเลตบรรทุกข้าวของสัมภาระไปมากมาย คุณหญิงสั่งให้เจ้าแห้วอยู่เฝ้าบ้าน ดังนั้นเจ้าแห้วจึงมีส่วนรู้เห็นในพฤติการของมือปืนรับเชิญทั้งสอง นิกรกับอาเซียได้ตกลงกันเรียบร้อย ตอนหัวค่ำวันนี้ สองสหายจะลงมือสังหารเสียหมง คือลอบดักยิงเขาที่บ้านใหญ่หลังหนึ่ง เป็นตึกแบบล้าสมัยอยู่ในซอยแห่งหนึ่งของถนนศรีอยุธยา และอยู่ติดกับบ้านของเสียหมงนักผลิตยาปลอมผู้สร้างความมั่งมีจากชีวิตของผู้ที่ป่วยไข้ บ้านหลังนั้นเป็นบ้านว่างเจ้าของปิดประกาศให้เช่า แต่เนื่องจากราคาค่าเช่าแพงเกินไป จึงไม่มีใครเช่า หลังจากนายทหารหน่วยแม็กมาเช่าอยู่เป็นรายสุดท้าย และย้ายไปอยู่อุดรธานีประมาณครึ่งปีแล้ว ขณะนั้นเป็นเวลา 16:30 น.นิกรกับกิมหงวนได้ช่วยกันสร้างหุ่นคนขึ้น ใช้สังกะสีหน้าราบตัดเป็นรูปคนยืนเต็มตัว ตอกติดกับกรอบไม้ระแนงข้างหลัง แล้วให้เจ้าแห้วนำไปปักไว้ริมสระน้ำ เมื่อเจ้าแห้วตั้งเป้าเสร็จก็วิ่งเหยาะๆกลับมาหาสองสหาย รับประทานเอาเลยขอรับ ระยะเพียง70 เมตร คุณนิกรกับอาเซียคงยิงถูกหัวหรือหน้าอกแน่ๆสองสหายยืนเคียงคู่กันและยกปืนขึ้นประทับ อาเซียยิ้มให้เจ้าแห้วแล้วถามว่า แกดูซิไอ้แห้ว ท่าทางกันเหมือนกับมือปืนอาชีพที่สยามไหม รับประทานไม่เหมือนหรอกขอรับ แล้วเหมือนใครอ่ะ รับประทานเหมือนเต้ชุยเล้งพระเอกหนังจีนรุ่นเก่าขอรับ เสียงหวนกลืนน้ำลายเอือก เดี๋ยวก็ยันเปรี้ยงเขาให้เท่านั้นเอง เอาแกไปยืนอยู่ข้างเป้าดีกว่า ให้ไอ้กรยิงหุ่นจำลองและฉันจะยิงแก อ้าว เจ้าแห้วอุทาน จะดีหรือขอรับ รับประทานเอาผมไว้รับใช้อาเซียดีกว่าขอรับ อาเสียยิ้มให้ เถอะนะ แกมีพระดีไม่ใช่หรอ เจ้าแห้วหัวเราะ <laughs> รับประทานมีแต่หลวงพ่อโกยองค์เดียวเท่านั้นละขอรับ นิกรหมุนเครื่องบังคับเสียงที่อยู่ติดกับปากกระบอกปืนจนแน่นสนิท และยกปืนขึ้นประทับด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ริมฝีปากแบะเล็กน้อย ในบทบาทของมือปืนที่กำลังเคร่งเครียด เล็งศูนย์ปืนหมายหน้าอกเป้า และมองดูเป้าด้วยกล้องเล็ง เมื่อรูปหัวใจหรือวงกลมสีขาวที่หน้าอกเป้าอยู่กลางเส้นกากบาทในกล้องเล็ง นิกรก็เหนี่ยวไกยิงทันที เสียงปืนที่มีเครื่องบังคับเสียงดังขึ้น นิกรลดปืนลงแล้วกล่าวกับเจ้าแห้ว วิ่งไปดูซิไอ้แห้วกันยิงผิดหรือถูก รับประทานไม่ต้องวิ่งไปดูให้เสียเวลาขอรับ เห็นอยู่ทนโท่แล้วว่าผิดแง่แง่ อาเสียพูดเสริมขึ้น จริงของไอ้แห้วมันไอ้กร ว่า นิกรคราง แค่นี้ยิงผิดแล้วจะไปยิงหมาที่ไหนวะ ถ้าเรายิงเสียหมงไม่ถูกและถ้าเขารู้ตัวว่าเขาถูกลอบยิง เราก็คงไม่มีโอกาสที่จะยิงเขาอีก กล้องเล็งประจำปืนของแกอาจจะคลาดเคลื่อน ประเดี๋ยวช่วยกันปรับกล้องเล็งสมัย กันจะลองยิงดูบ้างนะ ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะ เสียงหวนยกปืนขึ้นประทับ เล็งเป้าให้เหมาะเจาะแล้วเหนี่ยวไกยิงตามวิธียิงปืนเล็กยาวในท่ายืนยิงแบบทหาร เสียงกระสุนปืนเล็กยาวดังขึ้นพอได้ยินถนัดแต่ไม่มีกลิ่นดินปืน เจ้าแห้วตบมือหัวเราะลั่น <laughs> ถูกขอรับอาเสียถูกหัวใจพอดีขอรับ รับประทานถ้าเป็นคนก็เท่งถึงอย่างไม่มีปัญหา อาเสียของผมมือแน่จริงๆเสียงหวนยิ้มเล็กน้อย วิ่งไปดูเป้าไอ้แห้ว ดูเพื่อให้แน่ใจว่าฉันยิงถูก เจ้าแห้ววิ่งตือไปที่เป้ารูปมนุษย์ทันที และแล้วเขาก็ร้องตะโกนบอก รับประทาน ถูกกลางหัวใจพอดีขอรับอาเซีย และเจ้าแห้วก็เลี่ยงออกไปห่างจากเป้าราว6 เมตร รับประทาน คุณนิกรยิงสิขอรับ ยิงแกนะเหรอ นิกรร้องถาม เจ้าแห้วทำคอย่น รับประทานยิงเป้าขอรับไม่ใช่ยิงผมแล้วกัน นิกรยกปืนขึ้นประทับเล็งเป้าหมายอยู่สักครู่ก็ปล่อยกระสุนออกจากลำกล้อง แล้วเขาก็ร้องบอกเจ้าแห้ว ยิงแล้วโว้ย ดูเป้าสิ เจ้าแห้วรีบเดินเข้าไปหาเป้า แต่แล้วเขาก็ร้องสุดเสียง เมื่อกระสุนปืนเงียบของอาเซียถากหนังหัวของเขาไปอย่างหวุดหวิด เฮ้ย ถูกแกหรือเปล่า อาเซียตะโกนถามด้วยความตกใจ ไม่ถูกหรอกขอรับ รับประทานถากหัวผมไปเพียงเส้นยาแดงเดียว อย่าเพิ่งยิงสิขอรับปุโธ แล้วเจ้าแห้วก็มองดูเป้ามนุษย์จำลอง รับประทาน ยอดเลยขอรับ คุณนิกรกับอาเซีย ยิงถูกหัวใจทั้งสองคน นิกรพยักหน้าให้เสียงวน เสียหมงตายแน่ ใช่ เราสองคนจะยิงเสียหมงพร้อมๆกัน ถ้าสองนัดผิดพลาดหน้าอกเสียหมง เราก็ควรเป็นตีนปืนมากกว่ามือปืน เจ้าแห้วพูดเสริมขึ้น รับประทานจะให้ผมช่วยอะไรบ้างไหมขอรับ คืนวันนี้ อาเสียมองดูเจ้าแห้วด้วยความพอใจ แกไม่กลัวติดคุกเหรอ ถ้าแกร่วมมือกับเราและเกิดเพลียงพล้ำถูกตำรวจจับ แกก็จะต้องเข้าตารางด้วย เจ้าแห้วหัวเราะอย่างทรนง <laughs> ตารางเรื่องเล็กขอรับ ถ้าผมติดตาราง ผมก็จะได้ไปรับใช้อาเซียและคุณนิกรในคุก ทำหน้าที่เป็นคนใช้ผู้ซื่อสัตย์ต่อไป ดีมากไอ้แห้ว คืนนี้พอพลบค่ำไปด้วยกัน เราจะต้องไปถึงบ้านเช่าหลังนั้นในเวลา1 ทุ่มตรง แล้วก็ซุ่มซ่อนตัว คอยหาโอกาสยิงเสียหมงในห้องนอนของเขา ตึกที่เราจะไปซุ่มยิงเสียหมง อยู่ห่างจากตึกเสียหมงเพียง20 เมตรเท่านั้น ซึ่งกันกับไอ้กรได้สำรวจทางหนีทีไล่มาแล้ว นิกรยิ้มให้เจ้าแห้ว เตรียมตัวให้พร้อมนะไอ้แห้ว เราจะเอารถบูอีกไป และจอดทิ้งไว้ให้ห่างจากบ้านเสียหมงสัก50 เมตรก็พอ เมื่อกันกับไอ้หงวนส่งเสียหมงไปนรกเรียบร้อย เราก็จะล่าถอยจากบ้านร้างหลังนั้นอย่างลอยนวล ขณะที่ลูกเมียของเสียหมงกำลังตกใจวุ่นวายกัน และไม่มีทางที่จะรู้ได้ว่า ลูกปืนมาจากไหน <laughs> วันเนี้ยฆ่าคนสักทีเถอะวะ บางทีกันอาจจะเลิกค้าขาย เปลี่ยนอาชีพเป็นมือปืนรับจ้าง หรือมือปืนอาชีพก็ได้ ศพละ10,000 บาท ยิงทิ้งวันละศพ เดือนหนึ่งก็มีเงินได้สุทธิถึง300,000ดีกว่าค้าขายมากมายนัก ลงทุนกระสุนปืนลูกหนึ่งก็ไม่กี่บาท เจ้าแห้วหัวเราะ <laughs> รับประทานอย่าเลยขอรับ คุณกับอาเซียฆ่าในหมงแต่เพียงคนเดียวก็พอแล้ว ผมไม่อยากดูโทรทัศน์ตอนที่เขาเอาคุณเข้าหลักประหาร และให้เพชฌฆาตบางขวางยิงเป้าคุณหรอกขอรับ นิกรสะดุ้งโหยง มึงอย่าพูดอย่างนี้สิวะ ชักเสียวซะแล้วสิ อาเสียพูดเสริมขึ้น กลัวถูกจับเหรอ เออ ก็ไหนแกว่าเรื่องบู๊หรือเรื่องยิงกันฆ่ากันตำรวจเขาไม่เกี่ยว <laughs> เฉพาะในหนังเว้ย แต่เรื่องจริงตำรวจเขาเกี่ยวแน่ๆยังไงก็ตาม คืนนี้เราต้องฆ่าเสียหมงเพื่อช่วยชีวิตคนไข้ให้รอดตายจากยาปลอม และเป็นการแก้แค้นแทนคุณดำริด้วย ถ้าเสียหมงยังมีชีวิตอยู่ เขาก็จะผลิตยาปลอมออกจำหน่ายเรื่อยไปเพราะเป็นการรวยลัด เสียงวนเห็นพ้องด้วย เอา เราสองคนจะไม่เลิกล้มความคิดเป็นอันขาด ไปพักผ่อนดื่มเบียร์เย็นๆกันเถอะวะ ซ้อมมือกันแค่นี้ก็พอแล้ว ถ้าเรายิงเสียหมงไม่ถูกกันจะขอยืมปืนกลหนักที่กรมสรรพาวุธทหารบกสักกระบอก เอาไปตั้งยิงเสียหมงที่บ้านว่างหลังนั้น เจ้าแห้วว่า รับประทาน เอาปืนไร้แรงสะท้อนหรือเครื่องยิงระเบิดไม่ดีหรือขอรับ ตูมเดียวรับประทานบ้านเสียหมงพังราบไปเลย ตอนหัวค่ำคืนวันเดียวกันนั่นเอง มือปืนรับเชิญทั้งสองคนพร้อมด้วยเจ้าแห้ว ก็ได้มาปรากฏขึ้นที่ซอยบ้านของเสียหมง บูอีกเก๋งคันนั้นขับโดยเจ้าแห้ว คลานเข้ามาในซอยนั้นท่ามกลางความมืด แต่ก็มีแสงไฟฟ้าตามหน้าประตูรั้วบ้านบางแห่ง สองมือปืนแต่งชุดดำกางเกงขายาวสีดำเสื้อยืดคอกลมแนบสนิทกับคอสีดำ สวมรองเท้าดำและถุงมือหนังสีดำ รถเก๋งคันงามแล่นผ่านหน้าบ้านเสียหมง เลยไปตามความลึกของซอย แล้วเจ้าแห้วก็กลับรถที่ซอยแยกแห่งหนึ่ง แล่นย้อนออกมาหยุดห่างจากบ้านว่างหลังนั้นราว30 เมตร รับประทาน จอดตรงนี้เถอะนะขอรับ มันค่อยมืดหน่อย และห่างจากบ้านของเสียมงไม่ถึง50 เมตร ดีแล้ว นิกรพูดเสียงกร้าวและเก๊กท่าให้สมกับที่เขาเป็นมือปืน ไม่ต้องเอากระจกขึ้น รถเรามีประกันและเราต้องการความรวดเร็วในการหลบหนีเจ้าแห้วหันมามองดูนิกรอย่างแปลกใจ รับประทานเป็นอะไรไปหรือขอรับ ผมรู้สึกว่าลิ้นของคุณแข็งพูดไม่ค่อยชัด นิกรเค้นหัวเราะในลำคอ มือปืนก็ต้องพูดเสียงหนักๆอย่างงี้สิวะ และเขาก็หันมาทางเพื่อนเกลอของเขา ทำอะไรวะไอ้หงวนยุกยิกยุกยิก อาเสียจุปาก สงสัยว่ากันไม่ได้เอาลูกปืนมาว่ะ อ้าว มีแต่ปืนไม่มีลูก แกจะไปยิงหมาที่ไหนวะ อาเสียยิ้มออกมาได้ <laughs> เอามาเว้ย ใส่ไว้ในกระเป๋าหลัง นึกว่าไม่ได้เอามาซะอีก เอามากี่ลูก นิกรซัก สองว่ะ แต่ใช้ลูกเดียวก็พอ เราจะยิงพร้อมกัน เพียงลูกแรกโดยให้ไอ้แห้วเป็นผู้ให้สัญญาณ ไปเว้ย อย่าให้เสียเวลาเลย สองสหายกับเจ้าแห้วต่างพากันลงจากรถ นิกรกับเสียงวนถือปืนคนละกระบอก ซึ่งเป็นปืนเงียบแบบทันสมัย เอามาจากร้านขายปืนของอาเซียนั่นเอง ส่วนเครื่องเก็บเสียงนายพลดิเรกได้ช่วยติดให้ โดยใช้เครื่องเก็บเสียงที่เขาประดิษฐ์คิดขึ้น และมีคุณภาพอย่างยอดเยี่ยม ทำให้กระสุนปืนที่ถูกยิงออกจากลำกล้องไม่มีเสียงดัง ทั้งสามคนเดินรวมกลุ่มกัน ตรงไปที่บ้านว่าง คือตึกสองชั้นแบบเก่าขนาดกลาง ปลูกอยู่ในเนื้อที่ดินประมาณครึ่งไร่ และมีรั้วรอบขอบชิด รั้วด้านข้างติดต่อกับเขตบ้านของเสียหมง ไฟฉายดวงหนึ่งฉายกราดมาที่ร่างของนิกรกับอาเซียและเจ้าแห้ว แล้วก็มีเสียงห้าวๆของใครคนหนึ่งร้องขึ้น หยุด นี่ตำรวจ นิกรกับอาเซียต่างหยุดชะงัก ตำรวจสายตรวจ3คน ซึ่งโผล่ออกมาจากซอยเล็ก ต่างเดินเข้ามาหามือปืนรับเชิญทั้งสองและเจ้าแห้ว คนหนึ่งมียศเป็นจ่าในสิบ ไปไหนกัน มีปืนผามาด้วยแล้วเนี่ย จ่าในสิบตำรวจร่างผอมบาง กล่าวถามห้วนๆนิกรตอบอย่างใจเย็น เรามายิงนกนะคุณจ่า ฮะ แล้วโกหกนะ ยิงนกกลางคืน มีอย่างที่ไหน นกมันนอนกันหมดแล้ว แล้วกัน นิกรขึ้นเสียง ค้างคาวและนกเขาแมวนะ่ะ มันหากินกลางคืนนะครับคุณจ่า พวกเรามาซุ่มยิงค้างคาวแม่ไก่แถวนี้เสมอ จ่าในสิบตำรวจยิ้มแห้งๆ จริงของคุณ ผมลืมคิดไป ขอดูใบอนุญาตพกปืนหน่อยสิครับ นิกรชักจะจนแต้ม จึงพยักพเยิดกับเสียงหวนให้ช่วยแก้ปัญหา อาเซียกล่าวกับจ่าในสิบตำรวจหัวหน้าสายตรวจอย่างยิ้มแย้ม ใบอนุญาตพกปืนน่ะ เขาใช้สำหรับปืนพก ปืนยาวอย่างเงี้ยไม่มีใบอนุญาตพกหรอกครับ เพราะถือปืนเปิดเผยอยู่ห่างกันตั้งกิโลก็มองเห็น คุณจ่าเป็นตำรวจน่าจะรู้กฎหมายดี ปืนของเรามีทะเบียนครับไม่ใช่ปืนเถื่อน ถ้าหากว่าเป็นปืนเถื่อนเราก็คงไม่ถือมารุ่มร่ามอย่างเงี้ย เราจะต้องห่อให้มิดชิดไม่ให้ใครเห็นโดยเฉพาะตำรวจ ท่าทางอันเยือกเย็นของสองสหายทำให้คุณจ่าเชื่อถือว่าเป็นพลเมืองดี ถ้าอย่างนั้นก็แล้วไปครับ มายิงค้างคาวแล้วครับ เสี่ยงวนถอนหายใจโล่งอก <sighs> ครับ ค้างคาวแม่ไก่แกงเผ็ดแกล้มเหล้าวิเศษเลยคุณจ่า อร่อยกว่าไก่อีก ถ้าคุณจ่าอยากจะได้ไปกินบ้างตามเราไปสิครับ ผมจะให้เอาไปกินสัก 2-3 ตัว ขอบคุณครับ ผมกินไม่เป็น เชิญนะครับ ผมมีธุระต้องตรวจท้องที่ สวัสดีครับคุณจ่า นิกรพูดยิ้มยิ้ม หวังว่าปีหน้าคงจะติดดาวนะครับ ขอให้พรล่วงหน้า คุณจ่ายกมือวันทยาหัตถ์รับคำพร แล้วพาพลตำรวจสองคนเดินไปทางสุดซอยเพื่อปฏิบัติหน้าที่ของเขาต่อไป เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ